หรับคนที่เขาเริ่มต้น คนที่เขาแบบเพิ่งจะเข้ามาหมาดๆแล้วเขายังรักษาศีลห้าไม่ได้ เขายังกินเหล้าอยู่ เราจะแนะนำให้เขาปฏิบัติยังไง อย่าไปปิดกั้นกับคนที่เขายังไม่ถือศีลว่าเฮ้ยไม่ถือศีลห้าแล้วจะปฏิบัติไม่ได้นะมึง คือไม่ถือศีลห้ามันก็ปฏิบัติได้ แต่จะปฏิบัติยังไงอะง่ายๆเลยสำหรับใครที่ยังกินเหล้าอยู่นะคะ คือตัววนิไม่ได้กินเหล้า แต่ใครที่ยังกินเหล้าอยู่ แล้วอยากจะมีธรรมะเข้าไปในนั้นด้วย ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยตั้งแต่ตอนเพื่อนทักมาชวนเลย พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ระลึกแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆอยู่ในใจทุกเวลาตั้งแต่เพื่อนมาชวน ตั้งแต่อาบน้ำตั้งแต่แต่งตัวตั้งแต่ขับรถออกไป ตั้งแต่ไปอยู่หน้าร้านเหล้าตั้งแต่แบบว่าชงเหล้าจนกระทั่งเอาเหล้าเข้าปากก็ยังพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ท่องระลึกแบบนี้ย้ำๆย้ำๆซ้ำๆไป จะเป็นการที่จิตจะเริ่มเชื่อมกับกระแสพระรัตนตรัยเพื่อให้จิตเนี่ยค่อยๆเดินทางไปในทางที่ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆกินเหล้าน้อยลงไปเอง เพราะว่าอ่ะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยระลึกถึงเขาก็จะเริ่มสงสัยแล้วพระพุทธเจ้าคืออะไร พระธรรมคืออะไร พระสงฆ์คืออะไร พระพุทธเจ้าเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่า หรือกระแสของพุทธะ พระธรรม พระธรรมคืออะไร ธรรมะหรือเปล่า ธรรมะคืออะไรอ่ะ พระสงฆ์คืออะไร สงฆ์ที่ห่มผ้าเหลืองเหรอ หรือสงฆ์ที่เป็นอริยสงฆ์ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเริ่มหาคำตอบ และเอ๊ะ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพระพุทธเจ้าเป็นไอดอล พระพุทธเจ้าปฏิบัติยังไงอ๋อ พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มถือศีลห้าเข้ามาได้เอง อันนี้คือสิ่งที่วนิตั้งใจเจตนาที่จะบอกกับคนที่เริ่มต้นนะคะ